เหมือนโดนลากมาตบกลาง 4 แยก หนุ่มกรรชัยฟาดสนธิญาจัดหนักอีกครั้ง เรื่องค่าตัวไปออกรายการ จากกรณีที่นายสนธิญาสวัสดีนะครับโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ทวงถามไปยังกรรชัยกำเนิดพลอยพิธีกรรายการโหนกระแสนะครับหลังไปร่วมเป็นแขกรับเชิญนะครับโดยระบุว่ามูลค่าของรายการนะนาทีอยู่ที่ 250,000 บาทนะครับแต่กลับไม่มีค่าตอบแทนเป็นค่าน้ำมันให้แขกรับเชิญเลยหรือ ทั้งที่ตนนะไปร่วมรายการอื่นก็ยังได้รับเงินไปจำนวนหลายพันอยู่ ซึ่งตนก็บริจาคช่วยโควิด -19 ไปทั้งหมด แต่หากว่าทางรายการมีค่าตอบแทนให้ตนนะครับก็จะขอบริจาคเข้ากองทุนช่วยเหลือโควิดทางช่อง 3 ไปเลยก็ได้ และหวังว่าคราวหน้าจะมีค่าตอบแทนให้กับแขกรับเชิญท่านอื่นๆที่ไปร่วมรายการบ้างนะครับ และต่อมานะครับนายสนธิญาเนี่ยได้ลบข้อความดังกล่าวออกไป แต่ก็มีชาวเน็ตหลายคนนะครับแคปภาพเอาไว้ และนำมาวิพากษ์วิจารณ์เป็นประเด็นในโลกออนไลน์อย่างต่อเนื่องและกว้างขวางนะครับจนกระทั่งนะครับหนุ่มกรรชัยได้โพสต์ข้อความนะครับตอบกลับไปที่นายสนธิญาใจความตอนหนึ่งว่านะครับผมขอกราบเรียนชี้แจงแบบนี้นะครับว่ารายการโหนกระแสเนี่ยมีค่าใช้จ่ายให้กับแขกรับเชิญที่มาร่วมรายการทุกท่านครับและผมไม่มีเจตนาที่จะไม่ให้ค่าใช้จ่ายกับตัวคุณสนธิญาเลย แต่ด้วยเหตุที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองท่านใดหรือข้าราชการคนไหนๆนะครับในทุกตำแหน่งที่มาออกรายการโหนกระแส ผมเคยนำเงินมอบให้ท่านเหล่านั้น แต่ทุกท่านปฏิเสธหมดไม่ยอมรับเงิน และให้เหตุกับผมว่าพวกเขาเป็นนักการเมืองเป็นข้าราชการไม่สมควรรับเงินจากรายการไหนๆที่ไปออกรายการเพื่อเป็นการชี้แจงข้อเท็จจริงให้กับประชาชนได้ทราบ เพราะฉะนั้นการรับเงินเดือนเนี่ยดูเป็นการไม่เหมาะสมอย่างมากนะผมจึงไม่กล้าที่จะให้ซองคุณสนธิญาครับเหตุครั้งนี้อาจเป็นเพราะผมเข้าใจผิดคิดว่าคุณสนธิญาเนี่ยจะถือหลักเกณฑ์เหมือนกับนักการเมืองท่านอื่นๆที่ออกมาเพราะคุณสนธิญาเนี่ยมีตำแหน่งเป็นที่ปรึกษากรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนนะครับสภาผู้แทนราษฎรผมจึงถือวิสาสะไม่ได้ให้ซองไปเพราะเกรงว่าจะไม่เหมาะสมกับตัวคุณสนธิญาเองเรื่องนี้ต้องขออภัยที่คิดแทนคุณสนธิญานะครับและผมก็ขออนุญาตให้ทีมงานโอนเงินให้เพื่อความสบายใจของผมและคุณสนธิญานะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง